ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้นะครับ All Star เนี่ยได้ทำการอัปเดตบาคุโก 5 ดาวมาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่ามีความสามารถพิเศษยังไงนะครับ ไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะ 3 2 1 ไป ไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น All Star ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะมารีวิวตัวอะไรให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่บาคุโกคุงของเรานั่นเองนะครับ ตรงเท้าเนี่ยเขาสกรีนคำว่าอะไรไว้ด้วยไม่รู้นะทุกคนครับ เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราไปดูรีวิว skill ของบาคุโกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเขาจะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ ใน All Star เนี่ยชินแนะนะครับชินแนะบาคุโกชอบพูดนะครับ ทุกคนครับ <laughs> โอเคครับเราไปดูรีวิวกันดีกว่า โอเคฮะทุกคนฮะเรามาเริ่มวางบาคุโกคุงของเรากันเลยดีกว่านะครับบาคุโกของเรานะครับ มันใช้เงินในการวางนะครับ500 แล้วก็ วง skill ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็น AOE ทรงกลวยนะฮะทุกคนครับ แล้วก็วางไปเลยนี่เรามาดูค่าพื้นฐานของเขากันดีกว่าครับอุ้ยทุกคน <laughs> เดี๋ยวปรับเป็น large ดีกว่า ปรับเป็น large นี่ทุกคนครับดูท่าการโจมตีก่อนนะ ดูท่าการโจมตีเฮ้ยโคตรเท่อะ เขาเรียกว่าท่าอะไรอ่ะอันเนี้ยที่ว่ามันจะทำการรวบรวมเหงื่อไว้ที่มือแล้วก็ยิงออกมาครับ อันนี้ไม่รู้ครับว่ามันชื่อท่าอะไร โอเคครับทุกคนนี่เลยเลเวล1นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังการโจมตีนะครับอยู่ที่ 850 นะครับ ระยะ 30 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ย 6.5 นะครับทุกคนครับ โอเค เรามาอัพกันเลยดีกว่านะครับ กดไปเลย 600 บาทนะครับในการอัพระยะนะครับจะเพิ่มมา 10 แล้วก็พลังการโจมตีเพิ่มมา 800 นะครับ เป็นตัวตีพื้นนะครับบาคุโกของเราเนี่ย เป็นตัวตีพื้นอยู่ กดอัพไปเลยครับจริง นี่นะครับพออัพเข้ามาแล้วเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนครับถ้าการโจมตียังเหมือนเดิมอยู่นะครับถ้าการโจมตียังเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ พลังการโจมตีนะครับอยู่ที่ 1,650 นะครับระยะ 40 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเท่าเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับเราจะได้ระยะนะครับเพิ่มมา 10 พลังการโจมตีเพิ่มมา 1,000 นะครับแล้วก็ได้ท่าใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็ใช้เงินในการอัพเนี่ย 1,200 อัพไปเลย นี่ขั้นที่2นะครับทุกคนครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมที่ตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่จะ ท่าการโจมตีจะเปลี่ยนแล้วครับทุกคนนี่เป็นไงเฮ้ยสวยอยู่นะท่าการโจมตีสวยอยู่นะครับทุกคนครับ ก็คือว่าวง AOE ของเขาเนี่ยจะกว้างขึ้นนะฮะทุกคนเห็นไหม ก็คือตอนนี้เนี่ยพลังการโจมตีนะครับอยู่ที่ 2,650 นะครับระยะ 50 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับท่าการโจมตีของเขา เฮ้ยทุกคนครับเหมือนที่มือมันจะมีแสงปะทุปะทุปะ ประมาณนี้ตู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 ม โอเคเราอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 1,000 นะฮะระยะนะครับบวกอยู่ที่ 4.21 นะครับแล้วก็พลังการโจมตีบวก 1,950 นะครับกดอัพไปเลย 1,000 บาทนี่อัพมาแล้วครับทุกคนครับ 1,000 ตอนนี้นะครับเราโจมตีอยู่ที่ 4,600 นะครับระยะการโจมตีนะครับ 54.21 นะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิมเลยนี่ วงนี้วงก็พอๆเดิมเลยนะครับถ้าการโจมตีก็ยังเหมือนเดิมอยู่โอเคเราอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าขั้นที่4นะครับนี่ขั้นที่4นะครับ เราจะได้การโจมตีนะครับอยู่ที่ 6,550 นะครับระยะการโจมตี 58.21 นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนครับโอ้ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะยังเหมือนเดิมอยู่ตอนอัพนี่ชุดเขาก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะทุกคนครับ โอเคเราอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าอัพขั้นต่อไปนะครับได้ระยะเพิ่มมา5นะครับแล้วก็พลังการโจมตีอีก 2,025 ใช้เงินในการอัพ 1,150 บาทอัพไปเลยชิง อัพมาเป็นที่เรียบร้อยโอ้ทุกคนครับเราเริ่มตีแรงขึ้นมากแล้วนะก็ยังตีพื้นอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็พลังการโจมตีนะครับอยู่ที่ 8,575 นะครับระยะเนี่ย 63.21 นะครับความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะครับนี่ถ้าการโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะเรื่องของชุดก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเลยโอเคอัพขั้นต่อไปเลยละกันอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 1,250 นะครับระยะการโจมตีบวกมาที่ 4.5 ครับแล้วก็พลังการโจมตีบวก 1,900 นะครับกดอัพไปเลย 1,250 นะครับชิงกลายเป็นขั้นที่ 6 นะครับทุกคนนี้ขั้นที่ 6 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ขั้นที่ 6 ก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยพลังการโจมตีของเรานะครับอยู่ที่ 10,475 นะครับระยะการโจมตี 67.71 เฮ้ยทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มโจมตีถึงจุดสปาวแล้วนะครับ วงการโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับไม่ปรับเป็นลัดไม่น่า work แล้วนะ โอเคครับทุกคนก็คือว่าเราจะอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อัพขั้นต่อไปก็คือขั้นที่ 7 นะครับ เราจะได้พลังการโจมตีเนี่ยเพิ่มมา 3,355 แล้วก็ได้ท่าใหม่ด้วยนะครับทุกคน อัพไปเลยนะครับ 1,800 บาท ชิงเป็นขั้นที่ 7 นะครับเมื่อกี้เรามาดู skill กันดีกว่า skill เป็นไงเอ่ย เฮ้ยทุกคน โอ้โห skill นะครับ เป็นการพุ่งใส่นะทุกคนครับ เขาจะทำการบินขึ้นนะ บินขึ้นแล้วก็พุ่งใส่ ตู้ม <laughs> ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ประมาณนี้ คือการโจมตีของเราเนี่ยอยู่ที่ 13,830 นะครับ ระยะการโจมตีก็ 67.71 เท่าเดิมเลยนะฮะทุกคนครับ เฮ้ยยังไม่หมด ยังเหลืออีกหนึ่งขั้นครับทุกคนครับ โอ้โห คือว่าขั้นนี้เนี่ยจะอัพดีไหมดีครับดี โอเค อัพไปเลยนะครับ 1,500 บาท ขั้นสุดท้ายครับ นี่ 1,500 บาท ขั้นสุดท้าย เฮ้ย เมื่อกี้ลืมดูเลยว่าได้อะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยน่าจะได้เพิ่มระยะกับการโจมตีอย่างเดียว ก็คือว่านี่เลยทุกคนครับ วง AOE ของเขาจะประมาณนี้ แต่ว่ามันจะเป็นวง AOE เฉพาะจุดนะครับ ทุกคนครับ เห็นไหม มันจะระเบิดเฉพาะจุดตรงนี้เท่านั้น แล้วก็มันก็ไม่ตีแอร์ด้วยนะครับ ทุกคนครับ ใช่ ไม่ตีแอร์ด้วย แล้วก็พลังการโจมตีของเราเนี่ยอยู่ที่ 17,055 นะครับ ระยะการโจมตีนะครับ 72.96 นั่นเอง นี่เลย ไอเรื่องของความเร็วในการโจมตีเนี่ยครับ ทุกคนครับ ของบาคุโกไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับ คืออยู่ตั้งแต่เท่าเดิมตลอดเลย ตอนแรกอยู่ยังไง ตอนเวลตันก็อยู่เท่าเดิมเลยนะครับ <laughs> เท่าเดิมทุกอย่างเลย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่ท่าการโจมตีนะครับ ท่าการโจมตีกับไอ้นี่เฉยๆนะ พลังการโจมตีแล้วก็ระยะครับ เพิ่มประมาณนี้ โอเคครับทุกคนครับ รีวิวบาคุโกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยบาคุโกคุงก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.